เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่สายงานหนักต้องชอบอย่างมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์ไร้สายขนาด 7 นิ้วของ Dewalt ครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ใช้ทั้งงานตัดงานขัด งานเจียร์ต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดเลย ข้อดีของเขาเนี่ยคือให้กำลังนะครับถึง 2,300 วัตต์เลยเทียบเท่ากับตัวแบบเป็นไฟฟ้าได้เลยนะครับ อีกอย่างเนี่ยตัวนี้มีขนาดใบที่ใหญ่ในการใช้งานเนี่ยก็จะครอบคลุมได้มากกว่านะครับในหน้างาน ถ้าเทียบกับเป็นเครื่องเจียร์ขนาด 4 นิ้วหรือ 5 นิ้วนะครับผมในคลิปนี้ผมจะพามารีวิวพร้อมทดสอบเปรียบเทียบการใช้งานนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่สนใจอยู่นะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าราคาตัวเปล่านะครับจะอยู่สักประมาณ 5 ใบเทากว่าๆนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ลองมาดูเป็นข้อมูลกันครับ
สวัสดีนะครับ คลิปนี้พามารีวิวอีกหนึ่งเครื่องมือช่างของ Dewalt นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์ไร้สายขนาด 7 นิ้ว รุ่น DCG 440N เป็นขนาด 60 โวลต์ max เราต้องใช้แบตเตอรี่แฟกโวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว brushless motor เป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ตัวนี้เขาสามารถทำความเร็วรอบได้ที่ 6,500 รอบนะครับ การใส่ใบต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องใช้ประแจก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวแรงบิดหรือว่า torque ของตัวเครื่องเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 30% สามารถใส่ใบได้ที่ 7 นิ้วหรือว่า 180 มิลนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนตัวกาดองศาเนี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกใบมาให้ด้วยนะครับ สินค้าของ Dewalt นะครับจะรับประกันให้ถึง 3 ปีเต็มเลยนะครับในการใช้งานกรณีที่มีปัญหาเนี่ยเราสามารถที่จะส่งซ่อมส่งเคลมได้ทั้งหมดนะครับ โดยการลงทะเบียนง่ายๆนะครับผ่าน QR code ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ต้องบอกเป็นการรับประกันที่ยาวนานมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่องมือช่างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในกันนะครับ ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ เนี่ยครับลักษณะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมรีวิวอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ มีตัวมือจับมาให้ มีตัวกาดบางใบ เป็นระบบปลดเร็ว สามารถปรับองศาได้ง่าย มีประแจหกเหลี่ยมมาให้ด้วย 1 อันตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือพร้อมกับตัวใบรับประกันมาให้ ก่อนอื่นเรามารีวิวตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ลักษณะของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับนี่เป็นด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบน ด้านข้างอีกฝั่งนะครับ ด้านล่าง ด้านหน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นที่โซนใส่แบตเตอรี่ เท่าที่ผมดูนะครับ ผมเปรียบเทียบกับตัวอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมีของ Dewalt นะครับ ตัวนี้เป็น 409 VS นะครับ สามารถปรับความเร็วรอบได้นะ จะเห็นว่าขนาดตัวของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดตัวที่ยาวกว่า ลำตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับ แต่ถ้าเทียบตรงที่มือจับตรงเนี้ยจะเห็นว่าเขามีขนาดเล็กกว่านะครับ ซึ่งผมลองจับดูเนี่ยมันจับได้ถนัดมากเลยนะตรงนี้นะครับ ส่วนสวิตช์นะครับก็เป็นสวิตช์แบบ safety นะครับเราไม่สามารถที่จะไปเผลอไปกดแบบนี้ได้นะครับเราต้องมีการปลดตัว safety ตรงนี้ลงก่อนถึงจะกดการใช้งานได้นะครับแล้วข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเวลาเราปล่อยมือนะครับจากตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะ หยุดให้เลยนะครับทันทีแต่เราไม่สามารถที่จะล็อกปุ่มกดได้นะครับในการใช้งานนะอันนี้เป็น safety ที่เขาทำมาเพราะตัวนี้มันเป็นเครื่องที่มีในส่วนของแรงบิดสูงความเร็วรอบนะครับที่ก็ ถือว่าสูงเลยนะครับในการใช้งานดังนั้นเขาก็จะทำ safety ลักษณะแบบนี้มาให้จะไม่เหมือนพวกตัวขนาดเล็ก4นิ้วนะครับที่เราใช้ในการเป็นสวิตช์แบบสไลด์แบบนี้นะอันนี้มันจะล็อกเลยนะครับกรณีที่เราอาจจะ ทำตกหรือว่าหลุดมือเนี่ยเขาก็จะไม่หยุดนะครับเราต้องมาปิดด้วยตัวเองแต่อันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะหยุดได้กรณีที่เราปล่อยมือหรือว่าทำเครื่องหลุดออกจากตัวนะครับ ในส่วนของวัสดุก็เช่นเดิมนะครับส่วนของตัวมือจับตรงนี้ก็จะเป็นยางมีการทำ texture ทำให้เราเนี่ยจับได้ถนัดนะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นในส่วนของทางเข้าของอากาศนะครับด้านล่างก็เป็นส่วนของทางออกอากาศเวลาใช้งาน ตรงนี้ก็จะเป็นยางเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับโซนตรงนี้นะกรณีที่เราบางครั้งนะครับมีการใช้งานโดยการจับแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราจับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นเรามาดูในเรื่องของระบบการล็อกใบกันบ้างนะครับตัวนี้เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ตัวประแจในการขันนะครับตรงนี้จะมีปุ่มล็อกนะครับการหมุนของตัว spindle หรือว่าตัวเครื่องมาให้นะครับ ใบนะครับตัวล็อกใบเนี่ยออกมาได้ แบบนี้นะครับถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นลักษณะการล็อกนะครับระบบล็อกที่เป็นสปริงมาให้นะครับตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา หมุนเข้าไปแล้วเนี่ยตัวสปริงเนี่ยก็จะเป็นตัวกดใบให้เรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบการใส่กัน เวลาใส่ก็ไม่ยากนะครับเราแค่สวม ตัวนี้ให้ตรงล็อกแล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยหมุนไปให้จนสุดเลยนะครับ เท่านี้เองนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้แต่ในกรณีที่เราต้องการให้มันแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อความมั่นใจหรือว่าใช้งานไปแล้วมันถอดไม่ได้เนี่ย เขาจะมีประแจมาให้อีกหนึ่งตัวนะเป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับซึ่งตรงที่ล็อกใบนะครับตรงเนี้ยของเขาเนี่ยประกับล็อกใบเนี่ยเขาจะมีรู ลักษณะหกเหลี่ยมมาให้เราสามารถที่จะใช้ในการขันให้แน่นได้นะครับ ก็จะทำให้เรานะครับหมุนล็อกใบแน่นๆมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดจะไม่ใช้ตัวประแจก็ได้นะครับประแจเนี่ยใช้กรณีที่มันหมุนออกยากๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาออกได้นะครับเผื่อมันติดใบติดนะครับตัดไปแล้วใบมันติดอะไรพวกนี้มันก็จะแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เขาทำมาให้สวนทางกับการหมุนอยู่แล้วนะครับตอนใช้งาน ตัวกาดบางใบนะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนองศาได้รวดเร็วนะครับตรงนี้เขาจะมีที่ปลดล็อกให้นะครับปลดล็อกเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะหมุน องศาในการใช้งานนะครับเพื่อป้องกันพวกสะเก็ดต่างๆเนี่ยไม่ให้เข้าหาตัวเรานะครับแล้วก็ล็อกได้เลยแบบนี้นะครับง่ายดีนะครับ ตัวด้ามจับนะครับตัวนี้เขาจะมีตัว ที่ใส่มาให้ด้านข้างนะจะมีอุปกรณ์ปิดมาให้ด้วยนะครับในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้งานนะทั้งสองฝั่งเลย เราสามารถนะครับเอาที่ปิดเนี่ยออกแล้วก็ใส่ตัวด้ามจับเข้าไปได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบใส่แบตเตอรี่แล้วลองเปิดฟังเสียงให้ฟังนะครับ ลักษณะเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะมีระบบเบรกมาให้ด้วยนะครับลองสังเกตจากใบดูนะครับจะหยุดภายในประมาณ2วินาทีนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นระบบเบรกที่เขามีมาให้ในการหยุดใบนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาเปรียบเทียบน้ำหนักระหว่างตัว4นิ้วกับ7นิ้วของ Dewalt เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูตัว4นิ้วก่อนนะครับตัวนี้เป็น 409 VS นะครับ ตัวน้ำหนักของ 409 นะครับจะอยู่ที่ 1.41 กิโลกรัมนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว7นิ้วกันบ้างนะต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ7นิ้วของเราตัวนี้จะอยู่ที่ 1.96 กิโลกรัมก็จะต่างกันสักประมาณ500 กรัมนะครับประมาณสักครึ่งกิโลนะครับตัวนี้ แต่เท่าที่ผมลองจับดูนะจับมือเปล่าผมว่าจับได้สบายนะผมว่าถือว่าไม่ได้หนักนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทดสอบนะครับการใช้งานให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
โดยการในทดสอบครั้งนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวแบตเตอรี่แฟลตโวลต์ขนาด 6 แอมป์นะครับ ซึ่งเมื่อผมได้ลองใส่แล้วก็ลองจับดูเนี่ยรู้สึกว่าตัว balance มันจะทำมาได้พอดีนะถ้าใส่เป็นขนาด 6 แอมป์จะอยู่ที่ตรงบริเวณที่ตำแหน่งของสวิตช์ได้พอดีเลยนะครับผมก็มาทดสอบในการใช้ในการตัด เหล็กข้ออ้อยนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด 12 มิลหรือประมาณ 4 หุ่นนะครับก็สามารถตัดได้อย่างสบายเลยนะครับ โดยข้อดีของเขาที่ผมได้สัมผัสนะครับอีกเรื่องนึงเลยเนี่ยคือความสั่นสะเทือนหรือว่า vibration ที่เกิดขึ้นนะครับตอนตัด ส่งมาถึงมือเราเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะครับตัวนี้มีระบบที่ป้องกันในเรื่องของ vibration ได้ดีนะครับจากตัวขนาดเครื่องที่เขาใหญ่ๆนะแต่ว่า รู้สึกว่าตัวการสั่นที่ส่งมาถึงมือเราเนี่ยมันจะ น้อยนะครับน้อยเลยนะครับสัมผัสได้เลยนะครับตัวนี้ อีกเรื่องนึงนะครับเนื่องจากตัวนี้มีขนาดใบที่ใหญ่ดังนั้นการตัดเหล็กเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถตัดเหล็กได้ขนาดถึงหน้ากว้างถึง2นิ้วได้เลยทีเดียวเลยนะครับที่สามารถตัดได้ขาดถ้าเป็น ตัวเครื่องเจียร์ขนาด4นิ้วหรือ5นิ้วเนี่ยจะไม่สามารถตัดได้นะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นเหล็กฉากนะขนาด2นิ้วนะครับจะเห็นว่าก็สามารถตัดครั้งเดียวได้ขาดเลย ถัดมานะครับตัวนี้เป็นเหล็กเพลาตันขนาด2นิ้วนะครับซึ่งผม อยากจะทดสอบการตัดดูนะแต่ประเด็นคือถ้าดูในคลิปนะครับผมมาลืมแคมป์นะครับมันเลยทำให้ตอนตัดเนี่ยอาจจะดูมันช้าไปนิดนึงนะครับซึ่งผมจับเวลาดูนะครับตัดจน เสร็จเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณ1นาที15วินะครับในการตัด เหล็กเพลาลักษณะแบบนี้ให้ขาดนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสามารถที่จะตัดขาดได้ แต่เนื่องจากตัวใบเนี่ยเป็นใบเก่าที่ใช้ในการตัดมานานแล้วนะครับ มันเลยทำให้ขนาดใบ 7 นิ้วมันไม่เต็มใบนะครับ จะเห็นว่ามันอาจจะตัดไม่ได้ขาดนะ แต่ก็เหลือนิดนึงนะครับ แต่ถ้าดูจากภาพรวมนะครับ ตัวนี้สามารถตัดเหล็กเพลาตันแบบนี้นะครับ ได้อย่างสบายเลยนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมไม่พลาดในเรื่องของการแคมป์เนี่ย คิดว่าไม่เกิน1นาทีน่าจะตัดได้ขาดเลยครับ นี่นะครับ สามารถตัดได้เลยนะครับ เครื่องเนี่ยแรงพอไม่มีการตัดหรือว่าหยุดการทำงานเลยนะครับ อีกหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับการใช้งานตัวเครื่องนะครับ ตอนที่เราขันล็อกใบเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้แค่เป็นการเอามือขันก็พอไม่ต้องใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมขันซ้ำลงไปอีกนะ เพราะว่าอย่างตัวอย่างผมเนี่ยผมขันโดยการใช้มือนะ แต่พอเราใช้ในการตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวใบเนี่ยเขาก็จะล็อกให้แน่นมากยิ่งขึ้นเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เพราะตัวนี้เขาดีไซน์มาเพื่อให้มันเนี่ยหมุนสวนทางกับทิศทางการหมุนของตัวเครื่องอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวหลุดครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะแน่นยิ่งขึ้นเวลาใช้งานนั่นเองนะครับ ในเรื่องของงานขัดงานเจียแต่งนะครับ ตัวนี้จะทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ หายห่วงเลยเพราะว่าในเรื่องของตัวความเร็วรอบนะครับ ของตัวเครื่องแล้วก็ระบบที่เขาทำมาเนี่ยก็รองรับสำหรับงานลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ผมลองกดแรงๆใช้งานแบบหนักๆเลยตัวเครื่องก็ไม่มีปัญหาไม่มีอาการหยุดหรือว่าตัดของตัวเครื่องเลยนะครับ ใช้งานได้ดีเลย อีกระบบหนึ่งนะที่มีนะครับในตัวเครื่องเหมือนกันนะครับ ในตัว ของความปลอดภัยก็คือระบบ kickback นะครับที่ป้องกันการสะบัดของตัวเครื่องกรณีที่เราตัด วัสดุแล้วมันมีการหนีบของตัวใบอะไรแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องเขาจะมีป้องกันระบบนี้มาให้ด้วยนะ แต่ในคลิปผมอาจจะไม่ได้รีวิวให้เห็นนะครับ ถัดมาเรามาดูตัวใบตัดคอนกรีตกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นใบตัดคอนกรีตขนาด 7 นิ้ว ซึ่งตัวใบตัดคอนกรีตเนี่ยผมจะมาทดสอบในเรื่องของความลึกของการ ตัดให้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมเคยใช้งานของตัวเครื่องเจียร์ 4 นิ้วใส่ใบตัด 5 นิ้วนะครับ ตรงนี้ผมต้องถอดกาดแล้วก็ใช้ในการตัดนะ อย่างเช่น การฝัง ตัวท่อไฟในผนังผมก็ใช้ลักษณะ ของตัว 4 นิ้วใส่ใบ 5 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 7 นิ้วเนี่ยนะครับ เรามาดูนะครับความแตกต่างในการตัด จะเห็นว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ความลึกในการตัดเนี่ยจะ ได้มากกว่านะครับ อย่างตัว 5 ใบ 5 นิ้วใส่เครื่องเจียร์ 4 นิ้วนะครับ จะได้ประมาณสัก 3 เซน แต่ตัวนี้จะได้อยู่สักประมาณ 5.5 เซนเลยนะครับ ซึ่งตัวอิฐมวลเบาก้อนนี้จะหนาอยู่ประมาณ 7 เซน นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ขาดนะครับ แต่ว่ามันก็เกือบขาดนะ เราใช้มือเคาะทีเดียวเนี่ย มันก็สามารถที่จะ แยกออกจากกันได้นะครับ ดังนั้นในการที่เราจะทำการก่ออิฐมวลเบาต่างๆ เราสามารถใช้ตัวนี้ในการตัดแบ่งได้นะครับนี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะ ถ้าเราไม่ซีเรียสในเรื่องของความเรียบผิวต่างๆนะ หรือว่าตัดออกมาแล้วเราอาจจะไปทำให้ผิวมันเรียบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปนำไปใช้งานต่อได้ เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของอิฐบล็อกเนี่ย ถ้าจะตัดแต่จริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าใช้เป็นเครื่อง 4 นิ้วก็ต้องตัด 2 ฝั่งนะครับ แต่เรามาดูตัว 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้ เราสามารถที่จะตัดครั้งเดียวเนี่ยได้เกือบขาดนะต้องใช้คำว่าเกือบขาดนะเพราะว่าตัวนี้มันอยู่สักประมาณ6เซนนะความหนานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างอิฐตัวหนอนนะครับตัวนี้ ถ้าเป็น4นิ้วนะผมจะต้องตัด2ฝั่งนะครับ มันก็จะขาดออกจากกันนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็นตัว7นิ้วเลยเราสามารถที่จะตัดครั้งเดียวเนี่ยได้ขาดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของตัวเครื่องเจียร์ไร้สายขนาด7นิ้ว เราสามารถใช้งานได้หลากหลายและก็อเนกประสงค์นะครับสำหรับเครื่องเจียร์ไร้สายขนาด7นิ้วอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับข้อดีของเขาเนี่ยคือมีขนาดใบที่ใหญ่ดังนั้นการใช้งานเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้หนักนะครับแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับ ก็จะเหมาะสมสำหรับท่านใดนะครับที่อาจจะมีหน้างานที่ ใหญ่ๆหนักๆนะครับที่ต้องใช้เป็นลักษณะเครื่องเจียร์ แรงๆนะครับในการใช้งานตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับถามว่าถ้าเรามีตัวเครื่องเจียร์4นิ้วอยู่แล้วควรจะซื้อตัวนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตอบว่าก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานของเรานะครับ จริงๆตัวใบเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับสำหรับตัวใบ7นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใบตัดใบขัดใบเจียนะครับทั้งงานไม้งานเหล็กงานปูนนะครับก็มีให้เราเลือกใช้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างตัวอย่างตัวนี้ก็เป็นงานปูนเราก็สามารถใส่ในการขัดนะครับพื้นผิวปูนได้นะครับกรณีที่เราเจองานลักษณะแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถขัดหน้างานเนี่ยได้ง่ายสะดวกรวดเร็วกว่าถ้าเราเทียบกับตัวขนาด4นิ้วหรือ5นิ้วนะครับผม อีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับการใช้งานนะครับในส่วนของตัวที่กรองฝุ่นตรงนี้นะครับทั้งทางเข้าทางออกเนี่ยเราสามารถที่จะหมุนสกรูตัวนี้ออกมาแล้วก็ถอดออกมาเพื่อทำการเคาะหรือว่าเป่าลมนะครับเพื่อเอาขจัดฝุ่นต่างๆที่เกาะอยู่ออกได้นะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะก็ถือว่าใช้งานได้ทนนะอย่างตัวอย่างของผมเนี่ยเป็นแบตเตอรี่แฟลชโวลต์ขนาด6แอมป์ใช้ในคลิปทั้งหมดเลยที่ทดสอบให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับแบตลดไป2ขีดเหลือ1ขีดเนี่ยให้เราใช้งานได้ต่อด้วยนะครับก็ถือว่าทนเลยนะครับสำหรับผมนะ ดังนั้นท่านใดสนใจนะหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองเข้าไปดูใน ข้อมูลใต้คลิปนี้หรือว่าในคอมเมนต์ได้นะครับผมจะข้อมูลเพิ่มเติมของตัว เครื่องเจียร์ไร้สายขนาด7นิ้วของ Dewalt รุ่น DCG 440 ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ